สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิวพารวยนะครับผมวันนี้พามาตามแนวทางความฝันของคุณลุงนะครับผม แนวทางประจำงวดวันที่1เมษายน2567นะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับผมภูมิเจ้าที่มาบอกให้ไปซื้อเลขตัวนี้นะครับผม FC ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปครับเดี๋ยวเราจะไปตามแนวทางของคุณลุงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีลุงพุทธนะครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณลุงนะครับผม โอ้งวดที่แล้วคุณลุงหมานไหมครับ คุณลุงหมานไหมครับงวด อ๋ออันนี้เป็นบ้านของคุณลุงใช่ไหมครับ
เนี่ยบ้านอาศัยเขา
อ๋อครับ อันนี้ก็จะมาขอแนวทางของคุณลุงนะครับผม
ครับ
วันนี้คุณลุงฝันหรือยังครับ
ฝัน69นะ69กับ6นะ
อ๋ออัน6996นี่คุณลุงเอามาจากไหนครับ
ฝันเลย
อ๋อคุณลุงฝันได้เลข6996
ครับ
ฝันว่าเขามาบอกนี่ครับ
นะ
อ๋อ เขามา
แต่ถ้าที่เขาไม่เขารู้นะ
อ๋อครับเป็นแนวทางเนาะ
นะ
ครับคุณลุงฝันว่าเขามาบอก6996
นะ
ใครมาบอกครับ
โอ้ยถ้าใคร ที่ลืมเนี่ย
อ๋อคุณลุงจำไม่ได้ว่าใครมาบอก
นะ
แต่ว่าเขามาบอก69
69
อ๋อ ปกติคุณลุงนี่ก็ เล่นทุกงวดไหมครับสำหรับแนวทางหวยนี่ครับ
ประจำนะ
เล่นประจำ ครับ คุณลุงฝันเมื่อไรครับที่เขามาบอก69นี่
วางวันที่ เดิม
อ๋อคุณลุงจำไม่ได้แต่จำได้ว่าเขามาบอก69
นะ
โอ้
เขามาบอกเป็นตัวเลยบ่ค่ะ
เป็นตัวเลย
โอ้มันตรงกับความฝันของแอดมินงวดที่แล้วเลยเนาะ ที่ว่าฝันมาเพื่อนมาบอก96แต่ไม่แน่นะงวดนี้อาจมาอีกก็ได้เนาะลุงเนาะ
นะ
996ตัวเดียวนี่ครับ
ตัวเดียว
ฝันว่าเพื่อนมาบอก96นอนตอนที่ลุงฝันนี่ลุงนอนอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
หลังนี้แหละ
ส่วนตัวนี่คุณลุงชอบไหม69นี่
ชอบ
69ก็เป็น66กับ99ด้วยเนาะเผื่อมันมาเบิ่นใช่ไหมล่ะ
นะ มันก็ความกลับหัวเนี่ย
อืม แต่ว่าอันงวดที่แล้วมัน66มันก็มาแล้วนะ 626เออเลขหามน่ะ
มาแล้ว เด็กหาม
ครับ อืม ครับ วันนี้คุณลุงก็เข้ามาบอกว่า
69ก็ 96
69 อ๋อมาบอก96
นะ
อืม ปกตินี่คุณลุงจะซื้อทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
ทุกงวดไม่เว้นเลย
โอ้ครับ
มากน้อยก็ซื้ออยู่มัน
ครับ คุณลุงมี3ตัวไหมครับชอบ3ตัวไหมหรือว่าชอบแค่2ตัวเท่านี้
ชอบแต่ไม่รู้จักจะเอาตัวไหนสามตัว เอาสองนั่นใส่
อืม 296
นะ
โอ้นอกจากเป็น3ตัวก็เอา296ใส่เนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าเสียงที่เขามาบอกนี่เป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิง
เสียงคนแก่ผู้หญิง
เสียงคนแก่ผู้หญิง
นะ
เสียงคนแก่ผู้หญิงมาบอก96แต่ลุงชอบส่วนตัว296
นะ
อ๋อก็เลยเอา2ใส่เป็น296เนาะ
ครับมัน มันก็น่าจะมาเดียวกันเนาะ
ครับ
ถือว่าออกแล้วก็บ้างทีมาเลย
ครับ ไม่เนี่ยไออันออกเรียกอาจจะมาอีกก็ได้เนาะ
นะ
อืมครับ296นะครับผมแนวทางของคุณลุงนะครับ คุณลุงฝันแม่นนะครับผม ฝันตั้งแต่คืนก่อนนู่นเนี่ยเนาะลุงเนาะ
คืนก่อนนู้น
อืมครับ ก็เป็นแนวทางให้ FC นะครับผมแนวทางคุณลุงฝันว่ามี ผู้หญิงคนแก่มาบอก เด็กเสียงนี่มันเข้ามาในหูเลยในลุง
แบ้วมาเลยอ่ะ
อืมเสียงมันแว่วเข้ามาในหูเนาะ
เนี่ย
เขาบอกว่าไงเลขจะออก96ยังไงเนี่ย
บอกให้ลุงเนี่ยซื้อ96
อ๋อเขาบอกให้ไปซื้อเอา96
เนี่ย
อ๋อ ครับ
ลองเสียงไอ้ เขาบอกว่า ไอ้ พุทธ
ครับ
ซื้อเลข เก้าซื้อเลขให้ซื้อ96เลย
อืมครับ
ไปหาตรีสักใบได้แล้ว
อืมครับ เขาบอกว่าให้ไปซื้อเอาเลข96
เนี่ย
ตัวเดียวเท่านี้
ตัวเดียวแต่เองเอาไอ้ที่เห็นว่าสอง มันน่าจะอยู่เลยเอาจะเอาสองใส่
อ๋อก็เลยเอา296นี่เนาะ
296
ครับ ก็ให้เขาตัดเหรียญเอาเนาะ
เนี่ย
92 62นี่เนาะ
92 2
อืมครับ อืม แต่ว่าปกตินี่คุณลุงฝันอย่างงี้บ่อยไหมที่เขามาบอกกัน96นี่
เพิ่งฝันเมื่อกี้เพิ่งฝันงวดนี้
อ๋อ
งวดที่จะเข้ามานะ
ครับแต่ก่อนนี่ไม่เคยฝันเนาะ
ฝันคือกันตัวเงียบเงียบ
ครับ
เข้าเบิ่งไม่เข้าเบิ่ง แต่นี่ปะ
อืม
สิไปลองกันที่แปะลอตเตอรี่สักใบ
ครับ แต่ก่อนนี่ลุงไม่เคยฝันอย่างนี้เลยเขามาบอกเป็นตัวนี่นะไม่เคยฝัน
ไม่เคยหรอก
อืมโอ้เป็นงวดแรกครั้งแรกใช่ไหมที่ว่าเขามาบอกอย่างนี้เนี่ย
เนี่ย
อ๋อลุงคิดว่าเป็นปู่ย่าคนไหนหรือเปล่าครับที่มาบอก
นั่นแหละรุ่นสงสัยแต่รุ่นคนเฒ่ารุ่นแก่รุ่นพวกแบบยังจำหน้าแกไม่ค่อยได้
อ๋อ
มัน สิลืมๆนะ
ครับ จำหน้าไม่ค่อยได้แต่ว่าจำตัวเลขที่แกมาบอกได้เนาะ
นี่จำได้
โอ้แต่ว่ามันเสียงมันชัดเจนเนาะในหูเนาะ
ชัด เหนียวเลยนะ
อืม96นะครับ
จะบอกให้ไปซื้อเลข96เด้อ
ครับ อืม
ยังรู้สึกขึ้นก็จำได้
อ๋อ
ลง ลงบันทึกไว้
อ๋อลุงจำได้ปั๊บจับปากกามาเขียนไว้เลยโอ้ ครับลุงก็กลัวลืมเนาะก็เลยเอาปากกามาเขียนไว้เลยเขาบอกให้ซื้อ 96
เนี่ย 96
อืม
คนที่ลืมมันคือด่านลืมเลย
ครับ
ลืมอะไรเพราะว่าได้ลืมตัวดินเนาะ
เออลืมตัวเด่นเดี๋ยวออกมาเสียดายอีก
นี่
ครับ เขามาบอกแต่ให้ซื้อ96เขาได้บอกไหมว่ามันจะออก96
มันไม่เห็นได้บอกก็บอกคือ96นั่นก็ไปเกี่ยวหายเงียบไปเลยน่ะ
อืม ครับ เขาบอกว่าให้ซื้อแต่ไม่ได้บอกว่าออกหรือไม่ออก
เนี่ย
อ๋อครับ โอ้แต่ว่าน้อยน้อยคนนะครับผมที่ว่าจะฝันว่ามาบอกฝันว่าภูมิมาบอกเป็นตัวอย่างนี้เป็นเสียงผู้หญิงคนแก่เนาะ
คนแก่
เป็นย่าโมหรือเปล่า
แน่ดอก
มันใช่ย่าโมไหม <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวว่าเนาะ
เนี่ย
อืม
สังตรวจสังไหนเหนือ
อ๋อ ครับ
ที่โมเกะนี่คือมันบอกแบบ
ครับ อืม อาจจะเป็นภูมิที่นี่แล้ววะเนาะ
นี่
อืม
เจ้าที่เจ้าทางหรือว่า
ครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางเลยเนาะเป็นผู้หญิงด้วยเสียงผู้หญิง
คนแก่ผู้หญิงแก่อายุ100
ผู้หญิงแก่
ปีไปด้วย
อ๋อ อายุ100 กว่าปีประมาณนั้นแหละเนาะ
นี่มานั่นแหละ
ครับ ก็ขอขอบคุณลุงนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับ แนวทางของลุงพุทธประจำงวดวันที่1 เมษายน 2567 นะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับผมเป็นเสียงกระซิบเพื่อนบอกว่าให้ไปซื้อตัวนี้นะครับผม 6996 นะครับผมส่วน 3 ตัวจะมี 2 6 9 2 9 6 นะครับผม นะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ